สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภูสุคนมื้อนี้กับพ่อพอยานิวเก้าละจ้าพี่น้องจ้ายานิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยโพสต์ร่ายยาวแบบนี้ FC แห่คอมเมนต์รัวๆพี่น้องแม่นหยังเนาะก็คือว่าล่าสุดบอสบอยศิริชัยเราก็โพสต์แบบนี้พี่น้อง ห้ามขาดวินัยเด็ดขาด คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดสำหรับความสำเร็จในระยะยาวของการทำงาน วินัยคือความสามารถในการจัดการเวลา จัดการตนเอง รักษามาตรฐานและพัฒนาฝีมือในการทำงานอยู่เสมอ ที่สำคัญคือการทำตัวให้มีประโยชน์ต่อองค์กร จะเป็นลูกจ้างหรือเจ้าของธุรกิจเองก็ตามว่าซั่นพี่น้องก็คือว่าล่าสุดเพิ่นก็โพสต์แบบนี้พี่น้องจ้าแม่นหยังคือเนาะเดี๋ยวนึกสิอ่านนั่นคอมเมนต์ FC หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์จริงๆค่ะบอสแม่นอีหลีล่ะพี่น้อง งานทุกงานก็ต้องมีวินัยมีกฎวินัยแล้วก็พัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นเนาะพี่น้องก็แม่นความเลาเว้า จริงๆค่ะอยากช่วยงานพี่บอยอยู่จบฤดูกาลพิจารณาทางนี้ก่อนครับส่วนพี่น้องท่านนี้ก็ว่า ถูกต้องที่สุดเลยจ้าบอสร้อยเปอร์เซ็นต์ hundred percent จริงที่สุดแม่นครับ พี่น้อง FC ก็คอมเมนต์รัวๆแม่นอีหลีพี่น้อง ที่สุดค่ะบอสบอย ทุกอย่างต้องมีการพัฒนาฝีมือแล้วก็มีระเบียบวินัยถูกต้องที่สุดจ้า ถูกต้องที่สุดเลยจ้าบอส FC ก็มาคอมเมนต์ถูกต้องที่สุดค่ะ อาชีพไหนๆก็ต้องเหมือนกัน แม่นพี่น้องมันก็ต้องมีระเบียบวินัยในตัวเจ้าของแล้วก็ฝึกฝนเจ้าของเนาะถูกต้องค่ะบอส สุดยอดผู้นำจริงๆ ถูกต้องค่ะ วินัยคือหัวใจหลัก ถ้าขาดวินัยทุกอย่าง พังและไม่ประสบผลสำเร็จ ต้องมีวินัยต่อตัวเองและผู้อื่นและงานนั้นๆที่ได้รับมอบหมาย แม่นอีหลีล่ะพี่น้องจ้าเขาได้รับมอบหมายเขาก็ทำงานนั้นให้เต็มที่ สุดยอดค่ะบอส จริงที่สุดเลยค่ะ เอาที่สุดเลยจ้ะบอส จริงๆค่ะ ยืมมาครับสันบอสบอยแล้วอันคอมเมนต์เพิ่นว่า สุดยอดที่สุดเลยบอส เราบอสบอยแล้วก็มาตอบคอมเมนต์ยืมมาครับว่าซั่นถูกต้องเลยค่ะแม่นความเราเราพี่น้องจะใช่เลยค่ะบอสบอย ขอให้เฮงๆปังๆเด้อครับแม่นความเจ้านั่นล่ะถูกต้องค่ะ ของคนอยู่ที่ผลงาน ผลของงานรักใจเกินร้อยจ้า เรื่องมีระเบียบวินัยสำคัญที่สุดไม่ว่าจะทำงานอะไรการเป็นหัวหน้าคนต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างให้ดีไม่เอาตัวเองเป็นที่ไปยุ่งกับคนในวงหัวหน้าก็คือหัวหน้า ลูกน้องก็คือลูกน้องระเบียบวินัยที่ดี พวกเรารักน้องและหมอลำใจเกินร้อยทุกคนชอบการบริหารของหัวหน้าบอยค่ะแม่นพี่น้องจ้าบอสบอยสิริชัยสุดยอดอีหลีพี่น้อง ขอให้บอสบอยซอแอนเฮงๆปังๆเด้อจ้าเด้อพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย